มากินต้มปลาหัวปลาไซมอนนำกันพี่น้องเห็นบ่ต้มแบบบ้านเฮาแม่มันต้มได้อ๋อเอาอ๋อแบบให้น้ำหน่อยๆไหมจ้าเห็นบ่เลือดสะเม็นแตนหิมะบัดที่นี่หิมะหิมะ จ้าพี่น้องหวัดดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่หิมะกินต้มปลานำยายชมพู่นี่ ต้มหัวปลาเห็นบ่ต้มหัวปลาไซมอนหิมะหิมะบัดที่นี่พี่น้องพี่น้อง เป็นอ่อมแม่จ้าอ่อมอ่อมแบบอีสานบ้านเฮาแม่จ้า Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. อ่อม salmon head อ่อม salmon head อีสาน food อีสาน food ไทยอีสาน food. Come on, come and join me. Cheers โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ยายชมพู่โดนไล่ถีอันห้องครัวหายหมดเลยเฮ็ดกับข้าวข้างนอกเด้นี่เฮ็ดกับข้าวข้างนอกมันนี่นึ่งข้าวบ่มีแก๊สนึ่งข้าวนึ่งตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเช้าๆพุ่นน่ะตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเช้าๆข้าวเย็นหมดงึดหลายเพิ่นนั่นรื้อครัวรื้อหยังออกไหมจ้าข้าวเย็นเลยเด้นี่เห็นบ่แต่ว่ามันก็งามคือยายชมพู่นั่นล่ะเห็นบ่ข้าวเลิศสะแมนแตนกินข้าวด้วยกันเจ้าอ้อป๋าเนี่ยอ้อป๋าบ้านเฮาเนี่ยเห็นก็ข้าวเย็นน่ะนี่นึ่งแต่เจ้านึ่งแต่เจ้าเพราะว่าเพิ่นมายะครัวน่ะเจ้าเพิ่นมายะครัวเอาครัวเอาหยังออกหมดเลยบ่มีตีนึ่งน่ะเจ้าก็เลยมาก็เลยนึ่งข้าวก่อนที่เปิ้นจะมายะเนาะเจ้าเนาะลำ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 แต่ลำว่าเหมาะผักชีลาวบ้านเฮาเนี่ยมีต้นหอมตัวใช้ต้นหอมตัวเห็นปะ ลำลำ เสียงนกฮ้อง นกเขาฮ้อง เหมาะ กินด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศดีดีค่ะ ใส่ผักกระแยงด้วยนะคะเนี่ย อร่อย เครื่องบินมาฮับอีกแล้ว มาฮับ เวลากินข้าวข้างนอกนะ มาฮับดีๆเด้ บ่ไปกินข้าวก่อน เรื่องกินเรื่องใหญ่ มาบ่เป็นเวลาไหม แซ่บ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  ไผมักกินหัวปลาเนี่ย ข่อยคือมักแต่หัวปลาเนี่ย มัก แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ เงียบบ่เงียบเนาะ บ่มีลมเลย มิดซีรี กินข้าวก็แซ่บแซ่บเด้ คุยแต่บัดนี้เบ้ย คำใหญ่คือเก่าเหรอจ้า ตามัน เนื้อแซลมอนไหมเนื้อปลาแซลมอน มีหอดตามนี่เห็นบ่เห็นตามบ่เห็นเบิ่งใกล้ๆ เลิศ